ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับคือกูเจอกับผม S GAMETV วันนี้ก็ก่อนปีใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวเที่ยงคืนก็จะปีใหม่กันแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาแจก อะไรกันเล็กๆน้อยๆนะเผื่อบางคนอยากได้นะครับ skin skin ที่ผมใช้อยู่นะครับอืม เป็น skin ที่ผมไม่ได้ทำเองนะครับแต่ว่า ส่วนที่ทำเองก็คืออย่างเช่นข้างหลังเนี่ยก็ทำ นะครับ ตัวอักษรตรงนี้ก็ทำนะปีกมันมีให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้างหน้าเสื้อนะครับ ตรงนี้อ่ะผมก็ไปเอาของเขามาแต่ว่าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเขาเขาใครเอาไปแล้วก็อาจจะไปเปลี่ยนข้างหลังก็ได้นะครับเอาไปเปลี่ยนได้นะครับ นะแต่ผมชอบไม่ให้ตัวแบบตัวแบบนี้นะผมให้ตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าตัวที่มันเทียมมันไม่มีลายลายอะไรมันไม่มีนะครับอ่ะ ผมจะไม่ให้นะครับหรือว่า นี่ผมไปหาของ อ๋อก็มีคนส่งมาให้ผมนั่นเองอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนโชว์นะ นี่ครับคือ skin ของ จี ที เอ โซนทีนะครับนี่ครับแต่ผมเปลี่ยนปีกไปครับ จี ที เอ ของของเซิร์ฟโซนทีนะที่เขามาแจกผมก็เปลี่ยนปีกไปนะครับแล้วก็ อ่าฮะนี่ครับนี่ครับ หลอดครับ จี ที เอ Z T เห็นไหมอ่า เนี่ยอืมเห็นไหมก็เป็นแบบนี้ครับ หน้าก็แบบใช้ได้แต่ผมมันยังข้างหลังนี้ แต่ไม่รู้ใครจะเอาหรือเปล่านะแต่ผมขอไม่แจกก่อนแล้วกัน แต่จะแจกเป็นตัวนี้แทนนะครับ นะครับเป็นสองหนึ่งศูนย์นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะแต่ผมว่าสองหนึ่งศูนย์ดีอยู่นะครับ นี่ผมก็ไปเปลี่ยนเองให้ไปเป็นสองหนึ่งศูนย์นะครับก็นะครับก็เดี๋ยวเนี่ยครับ ก็ skin ฟรีๆนะแจกกันฟรีๆครับ นะครับข้างในว่า แป๊บหนึ่งนะครับ มีมันมากวนใจอีกแล้วนะ โอเค ข้างหน้าก็เป็น channel ผมแล้วแล้วก็ by S GAMETV เอ้ย S GAMETV by ซูมินะครับชื่อผมนั่นเองนะข้างหลังก็เป็นโลโก้ครับ เป็นโลโก้ของ channel ผมแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะข้างหลังก็เขียน จี ที เอ D A R E N G นะครับ รองเท้าก็ บอกบอก บอกก็เห็นไหมมันโลโก้ผมเหมือนเดิมนะแล้วก็เปลี่ยน ข้างหน้านะแต่ผมไม่รู้นะผมไปเอามาจาก คนนึงมานะครับก็เลยผมไม่รู้ว่าเขาจะให้เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ก็เอาไปแจกนะครับ อ่าไม่ได้ไปขายหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะปีก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะครับ โอเคนะอ่ะ วันนี้ผมก็ก็น่าจะขอลาไปก่อนนะก็ไม่รู้ จะทำอะไรแล้วนะครับไม่รู้จะแจกอะไร อีกแล้วนะครับก็ จะให้แจกของขายมันก็ไม่ ไม่น่าจะได้นะเนี่ย เนี่ยของขายคืออะไรเนี่ยก็คือดูครับเนี่ย ขายก็ไม่รู้จะแจกอะไรมา เนี่ยเพราะเนี่ยเอฟเฟกต์กระจกแตกนะ แต่ก็ไม่น่าไม่น่าจะไม่ไม่รู้น่าจะแจกไปทำไมเพราะ มันมีเอฟเฟกต์เนี่ยเห็นปืนไหม วี ซี เก้าเก้า อ่ะก็มีแจกนะครับก็มีเอฟเฟกต์แจกด้วยนะก็เป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกันเอฟเฟกต์กระจกแตกนะแต่นี้มันจะเป็นสีชมพูนะฮะอ่า แต่เป็นกระจกแตกเพราะ ไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆขายแน่นอนนะกระจกแตกตัวนี้ ขายนะขายสิบบอเท่านั้นนะ แต่ใครยังไม่ซื้อไม่ซื้อนะรอแจกได้นะ น่าจะมาแจกอยู่นะถ้า ใจแข็งพอนะเพราะตอนนี้ผมก็ได้ฟรีเหมือนกันไม่ได้ไปซื้อมาจากใคร นะครับ เนี่ยเป็นกระจกแตกนะครับ รองเท้ารองเท้าดูรองเท้านะครับ รองเท้าที่เอ้ย มีกำไลมี wristband มีนาฬิกานะครับ อ่า นะฮะ มีรอยสักนะ รองเท้านะครับเป็นรองเท้าที่เขียนมามั่วๆนะ ผมว่าไม่ได้ทำหรอกไม่ได้เปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนมากผ้าปิดปากก็มีนะครับแล้วก็ดูแว่นตาครับแล้วก็หูฟังนั้นมันคล้ายๆแว่นตาแต่หูฟังนะครับก็วันนี้ก็ไม่รู้จะแจกอะไรต่อแล้วก็ ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ